เฮากะมาถึงคันที่3นะครับหลังจากเฮาติดตั้งนะครับ L5018 นะครับอยู่ที่เขาหินซ้อนนะครับสีเขียวมานะครับผมว่าหันนะยกทดลองพี่น้องเฮาเบิ่ง นะครับเป็นคันที่2แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคันที่3ครับเบิ่งเอารวดนะครับ โอ้ปาดสนั่นหวั่นไหวพี่น้องเด้อ อะไรเอ่ยเยอะเลยรกนะครับผมรถ 5,000 นะครับตัวนี้ ออกจากนี่แหละอันนี้คันที่3แล้วก็จะเป็นคันที่4ไปหนองหอยนะครับผม ไปทั้งเส้นน่าจะไปกอกสมบูรณ์ทั้งพุ่นนะครับ ห่างกันบ่ไกลหรอกครับประมาณบ่น่าจะถึง10โลนะครับ ตัวนี้ฟอร์ด 5,000 นะครับ อยู่คันใดตัวเช่น คันพุ่นมันบ่ อันนี้ก็นะครับเป็น กระบอกใหม่แต่ไม่แยกระบบนะครับผมตัวนี้ กระบอกใหม่แต่ไม่แยกระบบนะครับเป็นฟอร์ด 5,000 นะครับ อยู่ที่เอาซอยนี่เคยเข้ามาแล้วเด้
บ้านลุงวงไหน
ใช่ ปีที่แล้วใช่ไหม นั่นแหละครับ
ฮัลโหล
ครับปีที่แล้วเข้ามาซอยนี้แหละ อันนี้เขาเรียกอะไรนะศรีมหาโพธิ์ใช่ไหมหรืออะไรระบอบไผ่
เข้ามาติดรถไถเรา
ศรีมหาโพธิ์ใช่ไหมตรงนี้ เลยสามแยกศรีมหาโพธิ์เข้ามาเนาะประมาณ1 โล อันนี้ระบอบไผ่ใช่ไหม โอ้นี่หมู่บ้านระบอบไผ่พี่น้องเด้อ เป็นคันที่2นะครับของหมู่บ้านนะครับนี่ แล้วก็เลยเข้าไปนะครับ304เขาก็ไปติดไว้จากคันหรือวะ2คันหรือมั้ง หลังอุตสาหกรรม304ซอยเดียวกันเนี่ยพี่น้องแต่เขาไปเลิกอีกนะครับ แล้วบ้านระบอบไผ่ก็คันที่2นะครับผม นี่แหละเลยสามแยก ไอ้ศรีมหาโพธิ์มานี่นะครับกิโลหนึ่งหลังเซเว่นระบอบไผ่นะครับผม2คันเลยนะครับอันนี้เป็นคันที่2ข้างบนสุดเลยใช่ไหมลุงยิน เป็นข้างบนสุดเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น50แรง แล้วก็ฟอร์ดนะครับผมฟอร์ดคันที่4อยู่ทั้งนี้ป่ะนี่ ฮะ อยู่บนนี้ใช่ไหม
50 50อยู่ล่างสุด
50แรงอยู่ไหน อันนั้นพุ่นอยู่ไหนนั่น
ฟอร์ด
ฟอร์ดเอาไว้ติดมืออื่นน้ำเด้
กับอยู่ไหนนี่
เออมันมีฟอร์ด4เครื่องหมดเนาะ โอเคนะครับแล้วก็50แรงอยู่ในนี่อีก มันหลายโพดพี่น้องพุ่นเต็มรถอาญะอยู่ นะครับ เหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับผม อยู่ที่บ้านระเบาะไผ่เด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใด นะครับ FC อู่ไพฑูรย์มาเบิ่งผลงานได้นะครับอันนี้ก็เบิ่งรถครับพี่น้องเบิ่ง นี่เขาต้องงัดต้องแงะอีกเยอะนะครับผมพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่ามาถึงปุ๊บสิเฮ็ดปั๊บได้ทันทีบ่แม่นนะครับมัน บางครั้งมันก็นะครับต้องใช้เวลาจาก2หรือ3ชั่วโมงนะครับ อย่างช้าก็3นะครับอย่างเร็วก็2นะครับสำหรับพวกฟอร์ดนะครับเด้อ นะครับ สำหรับคันที่3ก็เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นชุด นะครับกระบอกใหม่แต่ไม่ได้แยกระบบนะครับผมเป็นนะครับเป็นระบบ control ของใบดันนะครับแต่เอากระบอกใหม่เด้อพี่น้องเด้อครับตัวนี้เด้อ นะครับแต่ว่าคันต่อไปที่เป็นระบบแยกระบบน้ำมันนะครับผมตัวนี้ นี่กระบอกก็ยังคงที่นะครับเพียงแค่ว่าเขาเอาสายนะครับผม นี่แหละสายไฮดรอลิกนะครับของใบดันนะครับยาวขึ้นแล้วก็เป็นกระบอกไม้เฮ็ดระบบแบบนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ ถ้าพี่น้องเขาบ่ได้แยกระบบนะครับ นะครับติดตั้งฮอดหน้าบ้านคือเก่านะครับผมอยู่ที่หมู่บ้านระบอบไผ่นะครับ ว่างหันนะครับผมกะ มาติดตั้งแล้วก็มี FC นะครับ มาสั่งเครื่องยกมันต่อนะครับอยู่ระบอบไผ่นี่แหละครับเป็นฟอร์ดรุ่นเดียวกันเลยนะครับเฮ็ดแบบกันนะครับเพิ่มกระบอกแต่บ่แยก control นะครับกระบอกไม้เบิดทุกอย่างนะครับผม เดี๋ยวจะออกไปยกอันนี้กระบอกตัวนี้เขากะเอาไว้อย่างซี่นะครับเวลาเขาสิใช้งาน ใบดันหรือว่า เขาเบิดมันสำปะหลังเสร็จแล้วเขาก็จังนะครับเขาไม่ต้องถอดสายออกก็ได้พี่น้องเพียงแค่ว่าเขาถอดตัวนี้ออกนะครับนี่ถอดตัวนี้ออกแล้วก็ต่อสายไปดันเลยนะครับนี่เห็นบ่มันที่เป็นพวกผมสิใส่ขอต่อไว้ให้นะครับนี่ แบบนี้นะครับสลับแบบนี้ก็ได้นะครับบ่แตกต่างกันนะครับถ้าเขาบ่แยกใบดันนะครับ เป็นสายยาวกว่าเก่านะครับตัวนี้ แล้วล่ะ เอาไปปล่องไหนอ่ะ เดี๋ยวเอารถเฟียบอกลุงเชนเราไปยกหน้าบ้าน นะครับเป็นฟอร์ดนะครับผม ลุงเชน เอาไปถอยเข้ามาข้างในตัวนี้ก็ได้ นั่นแหละบัดที่นี้เขาก็จะไปหนองหอยนะครับเป็นฟอร์ด ที่ยังอ่ะ5,500ป่ะพี่น้องหรือว่า5,000นี่แหละแยกระบบนะครับตัวนั้น อันนี้เป็นคันที่3แล้วก็จะเป็นคันที่4นะครับบ่ไกลกันพี่น้องคันที่2ห่างจากนี้16โลแต่ว่า ไปหนองหอยบ่รู้ว่าจากโลพี่น้องเด้ออาจจะบ่ไกลกันดอกนะครับตัวนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ยกเลย ยกให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำนะครับผมอยู่ระบอบไผ่นะครับเด้อหมู่บ้านระบอบไผ่ ศรีมหาโพธิ์นะครับผมพี่น้องสูงครับสูง นี่ครับผม เลยเหลือๆนะครับ เนี่ยพี่น้องรถเก่านะครับบักรุ่น30ปีขึ้นนะครับตัวนี้ฟอร์ดคันนี้เป็นฟอร์ด5,000นะครับผม เขาก็สามารถติดให้ได้นะครับวางตามด้วยสุดเชิญ อย่ามันไหลแล้วมันถึงสายไฟเด้นะครับจังหวะเกี่ยวพอดีสามารถเสียบเข้ามาได้อีกนะครับตัวนี้ เนี่ยจังหวะเกี่ยวพอดีนะครับ เขาสามารถเสียบเข้าไปได้อีกนะครับผมตัวนี้ สวยๆเลยนะครับ สูงนะครับ สูงนะครับผม สูงกว่าโลงรถอันนี้นะครับผมเนี่ยโลงรถอันนี้ยังวัดสูงแล้วอันนี้ยังสูงกว่านะครับ เป็นตัวกอรุ่นใหม่นะครับผมเป็นตัวกอหกหูนะครับเสือไม่ทุกหม่องนะครับเราเสือไม่ทุกจุดนะครับ พอแล้ว นะครับ สวยๆนะครับยกสูงๆรับเครื่องเลย สดชื่น พอแล้วพอแล้ว นะครับสูงอีหลีครับพี่น้องเด้อ สูงมากนะครับ นี่รุ่นเตะนะครับ <laughs> เป็นไง FC ถึกใจบอ ฮะ
ใจครับ
ถึกใจเนาะดูมานานยังของเราฮะ
นานแล้ว
ดูนานแล้วเพิ่งสั่ง
ใช่ครับ
ธนาคารเพิ่งอนุมัติงบประมาณใช่ไหม มันทำไมเป็นอย่างนั้นไปได้อะ ธนาคารไม่เข้าท่าเลยนะแบบนี้ธนาคารอะไรไม่ ธนาคารอะไร
ธนาคารบ้าน
<laughs> ทำไมเขาเพิ่งอนุมัติเราอยากได้มาหลายปีแล้วเนี่ย ฮะ ธนาคารแสดงว่า เราทำไงเราอนุมัติไม่ค่อยผ่านเลยเนี่ย ฮะ แสดงว่าเครดิตเราไม่ค่อยดีใช่ไหม แต่หลังๆมาเครดิตดีแล้วเอาเสื้ออยู่ไหนเอามาแจกหน่อย นะครับฟอร์ดนะครับผมผู้ใดสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทรก็มีตามนี้นะครับ0981523040ก็อีกเบอร์หนึ่ง0613783268นะครับ ติดทุกรุ่นทุกยี่ห้อฮอดหน้าบ้านพี่น้องก็ได้หรือผู้ใดอยากเอารถมาก็ได้นะครับกรณีฟ้าวมาได้เบิดนะครับผม ผู้ใดฟ้าวเอารถมาเลยครับผมเฮ็ดให้เบิดนะครับ แต่ถ้าไม่ฟ้าวก็จะทำตามคิวไปใส่ละเสื้อเฮาอยู่ไส เอาเสื้อมาโชว์หน่อย นี่ได้กี่ตัวตัวครึ่งโอ้นึกว่าตัวครึ่ง นี่ครับ นี่ครับเสื้ออู่ไพฑูรย์การเกษตรเอาไปใส่ปลูกมันยิ่งใส่ยิ่งขยันนะครับ นี่ถ้าได้ใส่แล้วยิ่งขยันใหญ่เลย
ไม่รู้จะอยู่อีกนาน
<laughs> จะเอาไปทำอะไร เอา
ทำงาน
ไปหีหน้าใช่ไหม
นี่แหละครับ ทำงานนี่แหละ
ทำงานนี่สองตัวนะครับ เอาไปใส่สลับนะครับนี่แหละตัวนี้ใส่เย็นดีๆนะครับเมื่อวานใส่ปลูกมันนะครับเด้อนี่ใส่ปลูกมันเย็นสบายเลยนะครับนี่
แมน
นะครับจากฮ้อนๆใส่เสียตัวนี้เย็นทันทีนะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับเบอร์โทรเขาก็มี
ใครร้อนๆมาเอาเสื้อนี่ไปใส่นะครับ
โอ้โหเย็นเลยนะครับผมโอเคนะครับไปพ้อกันอยู่ที่ อยู่ใส่
น้องหอย
น้องหอยนะครับนี่ครับ มักหอยต้องไปหาน้องหอยนะครับนี่นะครับ
ไม่รู้จะมีหอยหรือเปล่าครับ
มีสิมี <laughs> โอเคพี่น้องเด้อนะครับเอาน้องหัวมวนกันไปนะครับเดี๋ยวไปพ้อกันที่ซีเลยนะครับผมสวัสดีครับ